สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเห็นนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพอย่างมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสินค้าหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็มีการผลิตแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยนะครับ และนั่นนะครับก็ทำให้สินค้าของไทยเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักกันแบบในหมู่แบบ นักท่องเที่ยวแล้วก็ทั่วโลกเลยจริงๆ แต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องการสินค้าไทยนะครับ โดยเฉพาะพวกยางพาราอะไรอื่นๆนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะครับ ซึ่งบางประเทศเนี่ยก็ต้องก็ต้องเรียกได้ว่า มีสินค้าไทยไว้แล้วก็อุ่นใจอ่ะเออประมาณนั้นเลยนะครับ ต้องมีสินค้าของประเทศไทย และคลิปนี้นะครับก็อยากจะพาทุกคนไปดูนะครับฐานผลิตในประเทศไทยนะครับ มีอะไรบ้างที่ชาวต่างชาติเขาต้องการแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมผลิตในประเทศไทยแต่ติดท็อปโลกอ่ะทุกคนเอออยากจะให้ทุกคนไปดูนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการผลิตอย่างเช่นฮาร์ดดิสก์นะครับยางพาราอาหารฮาลาลนะครับ หรือว่าเครื่องปรุงปรุงรสไปจนถึงพวกทุเรียนแล้วก็อาหารอบกรอบอะไรต่างๆนานานะทุกคนซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมยอมรับเลยว่า คือเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยหรือว่าอยู่ที่บิ๊กซีราชดำรินะทุกคนจะเห็นพวกสินค้าของไทยเยอะมาก โดยเฉพาะพวกผลไม้อบแห้งต่างๆ นานาเนี่ยเรียกได้ว่าต่างชาติขนเอาแบบไม่หวาดไม่ไหวนะครับ และคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่องชีวิตติดท็อปด้วยนะครับ
เมื่อมองประเทศไทยจากแผนที่โลกเราอาจเห็นเพียงพื้นที่เล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ทว่าในระบบเศรษฐกิจโลกประเทศไทยมีความสำคัญยิ่งกว่าที่หลายคนคาดคิด สินค้าและชิ้นส่วนจำนวนมากถูกผลิตขึ้นในโรงงานไทย แล้วกระจายออกไปสร้างมูลค่าแก่เศรษฐกิจนานาชาติอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้อง
หลายสิ่งอยู่ใกล้ตัวมากจนเราไม่เคยนึก บางสิ่งอยู่ไกลออกไปจนเราไม่รู้ว่าต้นกำเนิดคือประเทศไทย
อืม
นี่คือรายการสิบผลผลิตสำคัญของไทยที่มีอันดับโดดเด่นในระดับโลก พร้อมสัดส่วนข้อมูลอ้างอิง และความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของแต่ละอุตสาหกรรม
สุดยอด
โครงสร้างพื้นฐานของข้อมูลโลก ประเทศไทยเคยเป็นศูนย์กลางการผลิตฮาร์ดดิสก์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โฮ
โดยมีสัดส่วนการผลิตสูงสุดแต่ระดับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดโลกในบางช่วงเวลา โรงงานของ Western Digital และ Seagate ตั้งอยู่ในไทยเป็นฐานหลักยาวนานหลายสิบปี
อื้อฮือ
ความหมายของตัวเลขนี้คือ หากไทยหยุดผลิต โลกอาจไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูลเพียงพอทันที
ว้าว
อินเทอร์เน็ตเครือข่ายออนไลน์ บริการคลาวด์เกือบทุกชนิด ต่างต้องพึ่งพาฮาร์ดดิสก์ที่มีรากการผลิตในไทย
อืม
ไทยจึงเป็นกระดูกสันหลังที่มองไม่เห็นของเศรษฐกิจดิจิทัลโลก อันดับที่ เก้า ยางพาราและยางรถยนต์ส่งออก
นี่
ไทยเป็นผู้ส่งออกยางพาราที่สำคัญที่สุดในโลก
สุดยอด
ครองตลาดยางธรรมชาติราว สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ของโลก และในกลุ่มยางแปรรูปบางประเภทมีสัดส่วนการส่งออกสูงถึง สี่สิบห้าถึ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยางรถยนต์จำนวนมหาศาลในยุโรป เอเชียตะวันออกกลาง ต่างมีโอกาสสูงมากที่ใช้ยางซึ่งเริ่มต้นจากสวนยางไทย
อื้อฮือ
อุตสาหกรรมนี้สร้างรายได้ส่งออกและการจ้างงานเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ยิ่งเศรษฐกิจการขนส่งเติบโตไทยยิ่งจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันดับที่ แปด อิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ หัวใจอุปกรณ์สมาร์ททั่วโลก แม้ตัวเลขสัดส่วนโลกแบบเจาะจงยังไม่มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการ แต่ข้อมูลระดับประเทศชี้ชัดว่า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์คิดเป็นกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการส่งออกไทยต่อปี
โอ้โฮ
ส่วนประกอบที่ผลิตในไทยถูกใช้ใน สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ไอ โอ ที และสมาร์ทดีไวซ์ทั่วโลก ประเทศไทยจึงเป็นหนึ่งในฐานการผลิตเชิงเทคนิคที่อาศัยแรงงานละเอียดแม่นยำ และเสถียรภาพทางอุตสาหกรรมสูง
ไม่ธรรมดา
อันดับที่ เจ็ด อาหารฮาลาลจากไทยส่งออกไปกว่า ห้าสิบ ประเทศ
โอ้โฮ
ไทยเป็นผู้ผลิตอาหารฮาลาลรายสำคัญของโลก สินค้ากลุ่มไก่แปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารพร้อมทาน และเครื่องปรุงรส ถูกส่งออกสู่มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
โอ้โฮ
ฮาลาลไม่ใช่แค่สินค้าอาหาร แต่คือตลาดมูลค่าสูงของประชากรมุสลิมหลายพันล้านคน
สุดยอด
ไทยสามารถเข้าไปยืนได้อย่างมั่นคง ด้วยมาตรฐานโรงงานที่ได้รับการรับรองระดับสากล อันดับที่ หก ซอสและเครื่องปรุงรสไทย
นี่อันนี้เยอะจริง
ดีเอ็น เอแห่งรสชาติเอเชีย แม้ไม่มีตัวเลขสัดส่วนโลกอย่างเป็นทางการ แต่โรงงานผลิตซอส น้ำปลา ผงปรุงรส ขยายเป็นฐานส่งออกสำคัญในเอเชียและตะวันตก ครัวไทย อาหารเวียดนาม จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ในต่างประเทศจำนวนมาก ใช้น้ำปลาผลิตที่สมุทรสาคร ใช้น้ำจิ้มที่ผลิตที่ชลบุรี ใช้ผงปรุงไทยที่ฉะเชิงเทรา
สุดยอด
รสชาติเอเชียบนโลกจำนวนมากมีรากมาจากโรงงานไทย ซึ่งเป็นอิทธิพลทางวัฒนธรรมในรูปแบบที่จับต้องได้ชัดเจน อันดับที่ ห้า ไก่แปรรูปไทยติดอันดับต้นของโลก
นี่ อันนี้ของจริง
ไทยเป็นผู้ส่งออกไก่แปรรูปที่โดดเด่นในระดับสากล มีการส่งออกไปยังมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
โอ้โฮ
ร้านอาหารในยุโรป ญี่ปุ่น ฮ่องกง และตะวันออกกลาง จำนวนไม่น้อยใช้วัตถุดิบไก่ที่ผลิตจากโรงงานไทย นี่คือหนึ่งในภาคอาหารที่สร้างรายได้สูงอย่างมั่นคงของประเทศ อันดับที่ สี่ ทุเรียนไทยครองตลาดผลไม้พรีเมียมจีน
ว้าว
จากข้อมูลปีล่าสุด สินค้าหมวดผลไม้สดส่งออกของไทย มีสัดส่วน เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทุเรียนจากไทย ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากในตลาดโลก
อื้อฮือ
นั่นหมายความว่า ตลาดทุเรียนพรีเมียมของจีน มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทย ไม่มีประเทศใดในโลกส่งทุเรียนสดได้มากเท่าประเทศไทยในปัจจุบัน
โอ้โฮ
ไทยจึงครองความเป็นผู้นำในการส่งออกทุเรียนอย่างทิ้งห่างประเทศอื่น
สุดจัด
และทุเรียนได้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของไทยอย่างสมบูรณ์ อันดับที่ สาม ชิ้นส่วนยานยนต์และฐานผลิตรถยนต์สำคัญของเอเชีย
โอ้ อันนี้เรื่องจริงเลย
ไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ของเอเชีย เป็นฐานการผลิตของโตโยต้า ฮอนด้า
โอ้โห
มิตซูบิชิ นิสสัน และอีซูซุ แม้เปอร์เซ็นต์ระดับโลกไม่มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจน แต่ปริมาณการประกอบส่งออกและการจ้างงาน สะท้อนสถานะประเทศไทยในฐานะกำลังขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมยานยนต์โลก นี่คืออุตสาหกรรมที่กินสัดส่วนขนาดใหญ่ใน
สุดยอด
จี ดี พี และผลักดันเทคโนโลยี อี วี สู่ประเทศโดยตรง อันดับที่ สอง น้ำตาลไทย หนึ่งในผู้ส่งออกหลักของโลก ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลกมาโดยตลอด
โอ้โห
ผลผลิตจากไร่อ้อยภาคอีสานและภาคกลาง เข้าไปอยู่ในขนม เครื่องดื่ม และโรงงานแปรรูปทั่วโลก แม้สัดส่วนโลกไม่มีการระบุเป็นตัวเลขตรง แต่ประเทศไทยคือผู้คุมภาพรวมตลาดน้ำตาลส่งออกอันดับท็อปของโลกในทุกปี
โอ้โห
อันดับที่หนึ่ง
ไม่ธรรมดา
ข้าวหอมมะลิไทย
นี
คุณภาพที่โลกย่อมรับ ข้าวหอมมะลิไทยเป็นสินค้าเกษตรที่มีชื่อเสียงสูงที่สุดของประเทศ
นี่
ไทยครองตลาดข้าวหอมพรีเมียมในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากหม้อหุง
มีช่วงหนึ่งนะทุกคนข้างบ้านนะครับ ไปแอบเคลมนะข้าวหอมมะลินะครับ ติดภาษาเขมรนะครับ แล้วก็ธงชาติของตัวเองอะไรประมาณนี้นะ เคลมว่าเป็นของตัวเองนะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าตัวเองผลิตมาเนี่ย สินค้ามันก็ไม่ได้คุณภาพอยู่ดีทุกคน สู้ของไทยไม่ได้แน่นอน แล้วคนกินเขารู้เลยว่าอันนี้เป็นของไทยนะครับ
ข้าวในบ้าน ไปสู่ร้านอาหารในดูไบ
อือหือ
ปารีส ฮ่องกง และซิดนีย์ ความหอมที่ลอยขึ้นจากจานอาหารเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่มีประเทศใดเลียนแบบได้
สุดยอด
ข้อมูลทั้ง สิบ อันดับนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้รับเทคโนโลยี หรือปลายทางการบริโภคสินค้าโลก
อืม
แต่เป็นหนึ่งในฐานการผลิตระดับแกนกลางที่ระบบเศรษฐกิจนานาชาติพึ่งพาอยู่ทุกวัน
สุดยอด
แม้อาจไม่เป็นข่าวครึกโครมหรือไม่ได้มีภาพจำที่เทียบชาติมหาอำนาจทางอุตสาหกรรม แต่บทบาทของไทยนั้นแน่น แทรกซึม และจำเป็นต่อห่วงโซ่โลกอย่างเงียบงาม เราคือประเทศที่ช่วยเลี้ยงผู้คนด้วยอาหารที่เดินทางไปกว่าครึ่งโลก ผลิตชิ้นส่วนสำคัญให้เทคโนโลยีที่ทุกคนใช้อยู่บนโต๊ะทำงานและในกระเป๋าเสื้อ
สุดยอด
จัดหาวัตถุดิบพื้นฐานแก่โรงงานอุตสาหกรรมในหลายทวีป ส่งออกเอกลักษณ์ทางรสชาติ กลิ่น เสียง วัฒนธรรม ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โลกยอมรับ สร้างชื่อให้ผลผลิตไทยกลายเป็นแบรนด์เชื่อถือได้ในตลาดที่แข่งขันดุเดือดที่สุด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลจากโครงสร้างเกษตรที่เข้มแข็ง แรงงานที่ละเอียดประณีต อุตสาหกรรมที่เติบโตเป็นชั้น และความสามารถในการแข่งขันระยะยาว เศรษฐกิจไทยจึงไม่ใช่เพียงเครื่องยนต์เดียว แต่เป็น motherboard ที่มีหลายช่องสัญญาณต่อเข้ากับโลกภายนอกพร้อมกัน ทุกครั้งที่มีคนเปิดคอมพิวเตอร์ในยุโรป อาจมีชิ้นส่วนที่ผลิตในสมุทรปราการ ทุกครั้งที่มีคนสั่งอาหารในโตเกียว อาจมีซอส น้ำปลา หรือเครื่องปรุงที่ผลิตในฉะเชิงเทรา และทุกครั้งที่มีใครยกช้อนตักข้าวหอมในดูไบปารีสหรือแวนคูเวอร์ คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่เดินทางไกลข้ามพรมแดน
โอ้โฮสุดยอด
เราจึงไม่ได้เล็ก เราเพียง เงียบแต่สำคัญ และศักยภาพเหล่านี้กำลังเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชื่อของประเทศไทย เข้าสู่เวทีโลกไม่ใช่ด้วยการเรียกร้องความสนใจ แต่ด้วยผลงานที่มีอยู่จริง ผลงานที่โลกใช้อยู่ทุกวัน หากข้อมูลและมุมมองในคลิปนี้มีคุณค่า และท่านต้องการติดตามเรื่องเศรษฐกิจไทยอุตสาหกรรมโลก และความจริงที่ซ่อนอยู่หลังสินค้าใกล้ตัว ช่องชีวิตติดท็อปพร้อมนำเสนอเนื้อหาที่เข้มข้น มาพร้อมกับเนื้อหาที่ใหม่ และตรวจสอบข้อมูลได้
และนี่นะทุกคนก็ทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเล็กแต่มีศักยภาพนะครับ ไม่ได้โอ้อวดแต่คุณอาศัยเรานะครับ ประมาณว่าแบบคือไม่ต้องไปแบบคุยโวอะเออว่าเรามีแบบนี้แบบนี้นะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณขาดเราก็คือคุณก็ไปต่อไม่ได้ อะไรประมาณนี้เลยคือสุดยอดมากนะ มีอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นครัวของโลกอะก็คงไม่เกินจริงนะทุกคนไปแล้วครับ